ใคร เธอมา
มาดูต้นโซโล่ intro ครับช่วง intro ชุดแรกก็จะเป็น สาย2ช่องที่13เพลงนี้อยู่ใน key D minor จะมีการกวาดตัวหนึ่งเสียงบอร์ดสาย3การกวาดมันนิดหนึ่งแล้วก็ดันสาย2ช่องที่13ก็ดีด3ครั้ง คลายลงมาแล้วมาช่องที่11ดีด2ครั้ง มาแล้วมาช่องที่13 pull off มา11ถอยช่องที่10แล้วก็มา hammer on มา11 pull off มา10ขึ้นมาสาย3ช่องที่12 pull off มา10แล้วก็ hammer on ไปที่12และ pull off 10ขึ้นมาสาย4ช่องที่12 pull off มา10แล้วก็มาสาย3ช่องที่10ตรงนี้หักข้อทาบ นิ้วชี้แล้วก็มาสาย4ช่องที่12แล้วก็มาย้ำตัวสุดท้าย มาดูท่อนโซโล่ intro ชุดต่อมานะครับ เริ่มต้นด้วยสาย3ช่องที่9ดันขึ้นเสียงคลายลงมา สาย4ช่องที่12ขึ้นมา ถอยมาช่องที่10 12 10ออกไปสาย3ช่องที่9อีกครั้งดันขึ้นเสียง คลายลงมาสาย4ช่องที่12พอชุดที่2ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับสาย3ช่องที่9ขึ้นเสียงสาย4ช่องที่12 10ถอยช่องที่10แล้วลงมาสาย3ช่อง10 12แล้วตีซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา14แล้วลงมาสาย2ช่องที่10 hammer on มา11แล้วก็ pull off มา10ครับ สาย3ช่องที่2 10 12สาย2ช่องที่10ขึ้นมาสาย3ช่องที่12ลงไปสาย2ช่องที่10สาย1ก็ช่องที่10สาย2ช่องที่10ครับ มันมาซ้ำตัวนี้ตัวเดิมไง ขึ้นมาสาย3ช่องที่12อีกครั้ง10แล้วก็มาสาย2 10ครั้งสาย3ช่องที่2 แล้วก็ถอยไปช่องที่10สาย3 12ถอยไปช่องที่10ดีด2ครั้ง9แล้วก็ hammer on มา10 9สาย4ช่องที่12 10 12สาย3ช่องที่9สาย4ช่อง10 12แล้วลงมาสาย2ช่องที่10ดีด2ครั้ง13 2ครั้งสาย1ช่องที่10ประมาณนี้ครับ
จะรีบไปไหน
มาอยู่ต้นโซโล่กลางครับเริ่มต้นเรารูดสาย สาย3ช่องที่7สไลด์มาถึงช่องที่19ลงมาสาย2ช่องที่17ดันประมาณ1/4ไม่ถึงส่วนครึ่งนิดคลายลงมา15ขึ้นมาสาย3ช่องที่17สาย2ที่15ขึ้นมาสาย3ที่17แล้วลงมาสาย2ที่17ดันขึ้นนิดนึง คลายลงมา15แล้วก็มาเริ่มใหม่ สาย3ช่องที่7สาย2ที่17ดัน1/4คลายลงมา15ขึ้นมาสาย3ช่องที่17เหมือนเดิม สาย2ที่15ตัวนี้ก็จะเป็นลูก speed 15 17 18 2ครั้ง15 17 17 18 17 18สาย1ที่15แล้วก็มาขึ้นมาสาย2ที่18สาย1ที่15 17ประมาณนี้ จากนั้นก็17สไลด์มาถึงช่องที่22ถอยช่อง17 15 hammer on มา17 15 13 15 17แล้วก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งดันครึ่งเสียง15จากนั้นก็ มาช่องที่17แล้วก็ hammer on มา18แล้วก็ pull off มา17 15สาย2ที่18สาย1ที่15ขึ้นมาสาย2ช่องที่18 17 18สาย1ช่องที่15 17 20 17แล้วมา20อันนี้ดัน1เสียง